รู้ไหมครับ อะไรคือข้อแตกต่างระหว่างคนที่หาเงินได้เยอะมากๆ กับคนที่ต้องดิ้นรนเพียงเพื่อให้มีกินมีใช้ไปวันๆ คุณสตีฟซีโบเนี่ยใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปีในการเดินทางตักสมองเศรษฐีจากทั่วโลก จนตกผลึกเป็น สี่ สิ่งที่คนรวยมีเหมือนกัน และคุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที หนึ่ง กำหนดชีวิตตัวเอง เขาจะไม่ชี้นิ้วโทษปัจจัยภายนอก ไม่โทษรัฐบาล ไม่โทษคนอื่น เพราะเขาเชื่อว่าเขาเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ไม่ทำงานเพื่อเงิน แต่ทำงานเพื่อสินทรัพย์ เปลี่ยนจากโฟกัสในการหาเงิน เป็นโฟกัสในการสะสมทรัพย์สิน ความคิดนี้จะทำให้คุณมองหาทรัพย์สินที่สร้างรายได้ในระยะยาว เช่น อสังหา หุ้น หรือธุรกิจ ด้วยวิธีนี้ยิ่งเวลาผ่านไป มันยิ่งทำให้คุณรวยขึ้น รวยขึ้น สาม เปลี่ยนจากทำไมเป็นอย่างไร คนทั่วไปอาจจะพูดว่าเริ่มธุรกิจไม่ได้ เพราะไม่มีทุน แต่คนรวยเนี่ยจะคิดว่าแล้วจะทำยังไงให้เริ่มธุรกิจได้โดยไม่ต้องใช้ทุน การคิดแบบนี้เนี่ยจะทำให้สมองของเราคิดสร้างสรรค์และมองหาหนทางที่จะทำให้สิ่งนั้นเป็นความจริง สี่ เน้นการแก้ปัญหา คนรวยเนี่ยมุ่งเน้นในการหาทางออกมากกว่าจมอยู่กับปัญหา วิธีคิดนี้นะครับคือการมองหาโอกาสเติบโตจากความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้น ยิ่งโฟกัสที่การหาทางแก้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่านั้น mindset เหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีไว้สำหรับคนรวยเท่านั้นนะครับ แต่มันสำหรับทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปด้วยกันนะครับ